มาครับ โอ้ย กินของพอแก้หนาวครับ เอ้ย บ่แม่น <laughs> พอระบายครับ บักค้อครับ ใส่พริกเกลือ สดพอมีแฮง ครับ เอาอยู่ ครับ แต่ก่อนกินทั้งเม็ดครับ เดี๋ยวนี้บ่กล้ากินทั้งเม็ด ย้านมันไปตัน <laughs> ผลไม้บ้านนอก แซ่บๆ ครับ ตัวเนื้อบ่ค่อยหนา เนื้อบางแน่ เอ้า นะครับ เดี๋ยวกินก่อน เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้า บักค้อ